พอเราซ่อมเสร็จเราก็ตรวจเช็คระบบทั่วไปครับจุดไหนที่มันใกล้จะชำรุดเสียหายเราก็แจ้งลูกค้าไว้ว่าป้องกันไว้เพื่อไม่ให้รถจอดเสียหน้างานเพราะลูกค้ามีระยะเวลาเก็บเกี่ยวสั้นมากนะ อันนี้เป็นลูกค้าแจ้งเข้ามาให้มาซ่อมรถครับเป็นโครงการคูโบต้าเซอร์วิสแคร์ครับ ตัวนี้ลูกค้าแจ้งมาว่ารถสตาร์ทไม่ติดครับก็เลยเตรียมความพร้อมเครื่องไม้เครื่องมือนะครับอุปกรณ์เช็คไฟเช็คอะไรมาอะไรก็เตรียมมาด้วยครับผมเท่าที่ลูกค้าแจ้งมานี้น่าจะเกี่ยวกับระบบไฟฟ้าครับสิ่งที่เราต้องวิเคราะห์เพิ่มก็คือเราต้องเตรียมอะไรมาบ้างเราจะได้ซ่อมที่หน้างานเสร็จที่หน้างานแล้วก็ลูกค้าสามารถนำรถไปเก็บเกี่ยวต่อได้เลยครับผม รบกวนลูกค้าเซ็น
ครับ ตรงไหนครับ
ตรงนี้ โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตตรวจสอบระบบไฟให้นะครับลูกค้า เบื้องต้น ปั๊มติ๊กมันไม่ทำงานนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเช็ค ครับตัวนี้พบปัญหาแล้วครับลูกค้าก็คือฟิวส์ของเรา 10 แอมป์ขาดนะครับทำการเปลี่ยน
ครับเกิดจากสาเหตุอะไรครับช่าง
ตัวนี้อาจจะเกิดจาก ความชื้นนะครับหรือว่าเรา ล้างรถฉีดน้ำอัดเข้าไปโดยตรงนะครับมันก็เลยทำให้ชิ้นส่วน
อ๋อครับครับ
เกิดการ spark เสียหายได้นะครับ ครับหลังจากเปลี่ยนฟิวส์แล้วนะครับรถของลูกค้าก็ สามารถสตาร์ทติดได้ปกติครับ พอเราซ่อมเสร็จเราก็ตรวจเช็คระบบทั่วไปครับจุดไหนที่มันใกล้จะชำรุดเสียหายเราก็แจ้งลูกค้าไว้ว่าตัวนี้มันชำรุดแล้วนะครับควรแนะนำเปลี่ยนหรือว่าจุดไหนที่มันทำความสะอาดได้เราก็แนะนำให้ลูกค้าป้องกันไว้เพื่อไม่ให้รถจอดเสียหน้างานครับเพราะลูกค้ามีระยะเวลาเก็บเกี่ยวสั้นมากนะครับรถหยุดมีลูกค้าก็ไม่สบายใจเพราะว่าเวลาเก็บเกี่ยวเป็นเงินเป็นทองครับของลูกค้านะครับครับงั้นขอตัวเลยนะครับ